ค่ะ เดี๋ยวมิวจะเปิดให้ดูนะคะ ด้านในนะคะ เป็นประตูรีโมทนะคะเนี่ยค่ะ ห้องนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะเปิดประตู ด้านที่สูงที่สุดนะคะ สูงประมาณ4 เมตรกว่าได้นะคะ เข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องออฟฟิศนะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ โกดังที่นี่นะคะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยนะคะ ก็ประมาณภายในนะคะคิดเฉพาะภายในเนี่ย 400 ตารางเมตรค่ะ ก็คือหน้ากว้าง 16 และความลึกนะคะ 25 เมตรค่ะ แล้วมีพื้นที่ด้านหลังอีก เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ลึกอีก 1 เมตรค่ะ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ภายในนะคะ เข้ามาค่ะ วันนี้นะคะ ตรงนี้ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องออฟฟิศนะคะ ที่เราเดินเข้ามาค่ะ เป็นห้องกระจกนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เป็นหลังคาโครงเหล็กนะคะ สูงก็ประมาณเดี๋ยวนะ4 7-8 เมตรได้ไหมคะ ความสูงนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ประมาณ 8 เมตรได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีห้องนะคะ ที่มีประตูด้วยนะคะ ประตูรีโมทเหมือนกันนะคะ เปิดปิดแบบเมื่อกี้ค่ะ เชื่อมต่อไปอีกห้องหนึ่งนะคะ เขาจะกั้นเป็นสัดส่วนนะคะ เป็น2ห้อง ด้านหลังนะคะ ที่เป็นประตู2ช่องนั่นคือห้องน้ำนะคะ เดี๋ยว มาดูตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยออกไปดูออฟฟิศค่ะ มาดูห้องนี้ก่อนที่เป็นเชื่อม อันนี้ผู้เช่าเก่าเขาเพิ่งจะย้ายออกนะคะ เขาขยับขยายพื้นที่อะค่ะ เนี่ยค่ะ ประตูนี้นะคะ ก็เป็นประตู เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เชื่อมมาอีกห้องนี้ค่ะ อันนี้เป็นประตูที่เปิดด้านหน้าออกไปด้านหน้านะคะ ความสูงของหลังคานี้ก็ประมาณ 8 เมตรได้เลยค่ะ 8-9 เมตรได้ไหมคะเนี่ย หลังคาโครงสร้าง แน่นหนาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะกว้าง 4 เมตรนะคะ หน้ากว้าง 4 เมตรนะคะ ห้องนี้ลึก 25 เมตรค่ะ หลังคาสูงเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ที่วางของนะ ก็มีเหล็กดัดนะคะ เป็นหน้าต่าง และติดเหล็กดัดไว้เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เขายัง เดี๋ยวเขาต้องเอาของออกให้หมดก่อนนะคะ ของเขายังอยู่เลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ให้นะคะ เคลียร์ของออกให้หมดเลยนะคะ ประตูด้านนี้เราสามารถเปิดโหลดสินค้าได้นะคะ ให้รถถอยเข้ามานำสินค้าเข้ามาได้ค่ะ เป็นประตูด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นประตูที่เชื่อมต่อระหว่างทะลุกันเลยนะคะ ออกมานะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูออฟฟิศก่อนนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นออฟฟิศค่ะเป็นประตูกระจกนะคะเปิดให้ดูเนี่ยค่ะ เป็นห้องออฟฟิศนะคะที่อยู่ด้านหน้าค่ะ แล้วก็เปิดประตูเป็นกระจกค่ะ เปิดไฟได้นะคะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้พอดีเขากั้นผ้าม่านไว้นะคะคนเก่าเขากั้นไว้อะค่ะ จริงๆเราเอาออกได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะแล้วมีเหล็กดัดให้ค่ะ ออฟฟิศนะคะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ เขากั้นกันแดดไว้อะค่ะนี่เป็นห้องออฟฟิศค่ะปูกระเบื้องและมีหน้าต่างบานสไลด์เลื่อนนะคะระบายอากาศได้ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็อยู่เนี่ยในตัวเลยค่ะ ค่ะ ออกมานะคะเดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะก็หน้ากว้าง 12 เมตรนะคะห้องนี้ค่ะกว้าง 12 เมตร ลึก 25 ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลัง2ห้องค่ะนี่ค่ะ ความลึกนะคะถึงจากด้านหน้ามาถึงตรงนี้ค่ะห้องน้ำเนี่ย25 เมตรนะคะ ส่วนล็อกห้องนี้นะคะก็12กว้าง12ค่ะ12 เมตร12คูณ25นะคะ อันนี้คือภายในของโกดังนะคะ ให้ดูรอบๆเลยนะคะ โครงสร้างเป็นหลังคาเหล็กนะคะติดกันร้อนให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะพื้นที่ด้านหลังอะค่ะตรงนี้เป็นประตูเหล็กนะคะ เปิดออกไปนะคะพื้นที่ด้านหลังกำแพงสูงเลยนะคะสูงประมาณ4 เมตรได้เลยค่ะ พื้นที่ด้านหลังนี้ลึกไปประมาณ 1-2 เมตรค่ะ ลึก2 เมตรเลยนะคะ เนี่ยค่ะจาก ผนังนี้ไปถึงกำแพงนะคะ2 เมตรค่ะ และด้านบนนะคะเราก็ติดเนี่ยค่ะ หลังคาเป็นชายคาออกมายื่นออกมาให้นะคะเพื่อกันฝนนะคะท่อระบายน้ำทิ้งอะไรอยู่ด้านหลังเลยนะคะ เป็นพื้นที่ซักล้างนะคะที่อยู่ด้านหลังประมาณ2 เมตรค่ะ ท่อน้ำอยู่อย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะด้านหลังเนี่ยเราก็จะติดเหล็กดัดไว้ที่หน้าต่างเรียบร้อยนะคะกำแพงกั้นสูงเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะคนปีนไม่ต้องกลัวคนปีนค่ะ นี่ให้ดูรอบๆเลยนะคะ กำแพงค่ะ นี้เลยนะคะ มิดชิดเลยค่ะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ที่รีวิวนะคะ พื้นที่ตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยรวมแล้วทั้งหมด20ขอโทษ16 เมตรนะคะ แล้วก็พื้นที่จากด้านหน้าเนี่ยลึกเข้ามาถึงห้องน้ำตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันเป็นล็อกละ4ใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 6 6 4 24อ๋อลึก24 เมตรนะคะขอโทษด้วยนะคะ เมื่อกี้ที่รีวิวเนี่ยรีวิวพื้นที่ผิดไปนิดนึงค่ะ ต้องขอแก้ไขใหม่นะคะ ก็คือเอาบริเวณห้องนี้ก่อนละกันเนอะ บริเวณห้องนี้ค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่12 เมตร ประตูช่องนี้นะคะ3ช่องถึงออฟฟิศนะคะ12 เมตรนะคะ ยังไม่รวมห้องที่เชื่อมต่อนะคะ เดี๋ยวเอาทีละห้อง ห้องนี้หน้ากว้าง12 เมตรนะคะ ส่วนความลึกค่ะ จากด้านหน้านะคะ มาถึงตรงนี้เลย ห้องน้ำเนี่ยค่ะ24 เมตรค่ะ ล็อกเนี้ยมันจะ4 เมตร 6 ล็อกก็24นะคะ ส่วนพื้นที่ด้านหลังน่ะลึก2 เมตรค่ะ รวมเป็นลึก26 เมตรนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่รวมทั้งหมดนะคะ หน้ากว้างด้านหน้าเนี่ย16 เมตร ไปถึงกำแพงด้านหลังลึก26 เมตรนะคะ เอาใหม่นะคะ ส่วนห้องนี้นะคะ ห้องที่เชื่อมต่อออกมาอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งมีประตูเปิดปิดด้านหน้านะคะ ตรงที่เขาโหลดสินค้านะคะรถถอยเข้ามาได้ค่ะ ตรงนี้หน้ากว้างอยู่ที่4 เมตรนะคะ ห้องนี้หน้ากว้างตรงประตูนี้4 เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ ส่วนความลึกจากหน้าประตูมาถึงหน้าต่างด้านหลังอาคารนี้นะคะ24 เมตรเท่ากันค่ะ นะคะ ห้องที่เชื่อมต่อนี้ให้ดูอย่างนี้เลยนี่ค่ะ เชื่อมต่อแบบนี้นะคะ ลึกเท่ากันค่ะ24 เมตรนะคะ รวมแล้วนะคะ รวมแล้วโกดังที่นี่หน้ากว้างนะคะ เป็นประตู2ช่องนะคะ2ห้องนี้นะคะ จากประตูห้องนี้นะคะ มาถึงนี้ กำแพงนี้เลยนะคะ หน้ากว้าง16 เมตร ส่วนความลึกนะคะ ทั้งหมดเลยพื้นที่ รวมด้านหลังถึงสุดกำแพงด้านหลังนะคะ26 เมตรค่ะ ส่วนความสูงนะคะ ความสูงนี้ก็ประมาณ8 เมตรได้นะคะ ความสูงหลังคาเนี้ยค่ะโครงหลังคาเหล็กนะคะแน่นแน่นหนาเลยนะคะโครงสร้างของเราแน่นหนาเลยนะคะ พื้นก็แน่นเลยนะคะ เทปูนคอนกรีตแน่นหนาเลยค่ะ รองรับน้ำหนักได้ดีเลยนะคะ แต่ว่า เครื่องจักรขนาดใหญ่เราไม่รองรับนะคะ ของเราเป็นสร้างมาเพื่อเก็บสินค้าเป็นคลังสินค้าโกดังเก็บสินค้านะคะ เครื่องจักรขนาดใหญ่นะคะ ที่น้ำหนัก เยอะๆนะคะ ก็เราไม่ได้รองรับน้ำหนักได้ขนาดเหมือนโรงงานผลิตนะคะ เราเป็นโกดังเพื่อเก็บสินค้าค่ะ ประมาณนี้นะคะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะ โกดังของเราที่นี่นะคะ อยู่โกดังบางบอน5นะคะ อยู่ถนนมาเจริญบางบอน5นะคะ ก็เข้ามาจากถนนเพชรเกษม 81 ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาทางถนนเอกชัยก็ได้นะคะ ระยะทางพอๆกันเลยค่ะ ประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะคะ เข้ามาค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เราติดถนนมาเจริญบางบอน5เลยค่ะ ก็จากถนนบางบอน5นะคะ เข้ามาเพียงแค่ประมาณ 20-30 เมตรนะคะ รถ6ล้อเข้าได้10ล้อเข้าได้นะคะแต่ว่าตู้คอนเทนเนอร์เข้าไม่ได้ค่ะเนื่องจากความสูงมันติดสายไฟนะคะถนนทางเข้าเนี่ยมันเป็นถนนคอนกรีต กว้างประมาณ4เมตรค่ะ โกดังที่นี่พื้นที่นะคะขนาดพื้นที่รวมแล้วนะคะก็416ตารางเมตรค่ะมีออฟฟิศในตัว ออฟฟิศก็มีห้องน้ำในตัวนะคะแล้วก็มีห้องน้ำสำหรับภายนอกด้วย2ห้องรวมห้องน้ำเป็น3ห้องนะคะเป็นโกดังชั้นเดียวโครงเหล็กแบบนี้ค่ะความสูงประมาณ8เมตรได้เลยนะคะ มีออฟฟิศในตัวค่ะ ก็ท่านใดสนใจนะคะพื้นที่เช่าโกดังนะคะที่แถวถนนมาเจริญบางบอน5ติดต่อเหมียวเข้ามาได้นะคะที่ ldnproperty สังกัดอยู่บริษัทเดียที่วันเอสเตทประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะที่เบอร์ 0959630395 ค่ะลองเข้ามาชมกันได้นะคะนัดชมกันได้นะคะ 1-2 วันนะคะขอแจ้งล่วงหน้าสัก 1-2 วันนะคะอันนี้เราก็มารีวิวให้ดูละเอียดเลยนะคะเดี๋ยวไปดูข้างนอกประตูด้านนี้นะคะสูงประมาณ4เมตรกว่าเลยค่ะนี่ค่ะ ความสูงของประตูนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ความสูงประมาณ3เมตรค่ะประตูช่องเนี้ยค่ะที่เชื่อมต่อไปอีกห้องนึงนะคะ พื้นที่จอดรถด้านหน้าเนี่ยประมาณ6เมตรได้นะคะ เนี่ยค่ะออกมาก็ความสูงของประตูตรงนี้ก็จะสีฟ้าก็เป็นพื้นที่ของเราด้วยนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นออฟฟิศนะคะประตูเข้าด้านหน้าได้นะคะก็จะเป็นประตูกระจกแล้วก็มีประตูเหล็กด้านในอีกล็อกหนึ่งนะคะแน่นหนาเลยค่ะมีเหล็กดัดให้เรียบร้อยนะคะตรงนี้เราก็จะมีประตูเปิดได้อีกช่องหนึ่งนะคะที่กว้าง4เมตรนะคะประตูนี้ค่ะความสูงก็ประมาณ3เมตรนะคะ ประมาณสัก ความสูงของประตูค่ะ3เมตรกว่า เนี่ยค่ะ ด้านหน้านะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ ถนน ของเราอยู่ห้องนี้เลยค่ะ